ปัญหาขยะในประเทศไทยนับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะปัญหาขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม จากการรายงานของกรมควบคุมมลพิษระบุว่า ในปี พ.ศ. 2563 มีขยะที่ไม่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้อง โดยมีปริมาณถึง 7.88 ล้านตัน หรือคิดเป็นร้อยละ 31% ขยะเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย ทั้งเรื่องของการเกิดแหล่งสะสมของเชื้อโรค การรั่วไหลของขยะออกสู่ทะเล จนกลายเป็นขยะทะเล หรือแม้กระทั่งการสะสมของไมโครพลาสติกในอาหารทะเลอีกด้วย ขยะมีด้วยกัน 4 ประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะอินทรีย์ ส่วนภายในโรงไฟฟ้า BLCP
มีปริมาณขยะอินทรีย์ต่อวัน
ในช่วงการระบาดของโควิด-19 อยู่ที่ 40 กิโลกรัม และหลังจากที่โควิดบรรเทาลง อยู่ที่ 28 กิโลกรัม หากรวมต่อปีอยู่ที่ 10-14 ตันต่อปีเลยทีเดียว นี่จึงเป็นที่มาของการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อมาลดขยะในโรงไฟฟ้า BLCP นั่นเอง นอกจากไส้เดือนจะช่วยลดขยะอินทรีย์ในโรงไฟฟ้า BLCP ยังสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะกว่า 300,000 บาทต่อปี รวมไปถึงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยที่ไม่มีสารเคมี ไปจนถึงการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะในชุมชน และยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจด้าน ESG ที่เน้นการเติบโตทางธุรกิจบนความยั่งยืนที่คำนึงความรับผิดชอบ 3 ด้านหลักคือ สิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแล ขบวนการเลี้ยงไส้เดือนกำจัดเศษอาหาร ขยะอินทรีย์ วัสดุและอุปกรณ์ อันดับแรกนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของไส้เดือนค่ะ ที่อยู่อาศัยของไส้เดือน ใบไม้หมักเก่า ขี้วัวที่ผ่านการแช่น้ำอย่างน้อย 3 น้ำนะคะ
โดยล้าง 1 น้ำ จะแช่ไว้ 1 คืนค่ะ
ภาชนะหรือคอกในการเลี้ยงไส้เดือน เช่นกะละมัง บ่อซีเมนต์ หรือกระบะค่ะ ชั้นวางภาชนะเลี้ยงค่ะ ขั้นตอนการเลี้ยงไส้เดือน เตรียมที่อยู่อาศัยให้ไส้เดือนค่ะ นำใบไม้หรือขยะอินทรีย์มาหมักกับดินหอมจุลินทรีย์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ และรดน้ำทุกวัน จากนั้นนำขี้วัวมาแช่น้ำค้างคืน และเทน้ำออกนะคะ ทำ 3 น้ำค่ะ การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดเศษอาหาร นำขั้นตอนการเตรียมที่อยู่อาศัยของไส้เดือนมาผสมให้เข้ากัน อัตราส่วน 3:2 แล้วเทใส่ภาชนะเลี้ยง นำไส้เดือนใส่ลงไปในภาชนะเลี้ยง พร้อมพรมน้ำให้ชุ่มนะคะ นำเศษอาหารที่กรองเอาแต่กากมาแบ่งใส่ในภาชนะเลี้ยงไส้เดือน โดยใส่เป็นหลุมห่างๆ คอยสลับหมุนเวียนใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่ม โดยรด 2-3 วันต่อครั้งค่ะ การเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อเลี้ยงไส้เดือนได้ 45 วัน ให้ทำการงดน้ำงดอาหาร ประมาณ 5-7 วัน จากนั้นนะคะ เราก็นำมูลไส้เดือนมาผึ่งเพื่อลดความชื้น ให้เหลือประมาณ 10-15% และเมื่อเรานำมูลไส้เดือนมากำบนมือ มูลจะต้องกำแล้วแตกเพียงนิดหน่อยก็พอค่ะ จากนั้นนำมูลมาล่อนพร้อมนำไปใช้หรือจำหน่ายได้แล้วค่ะ การนำผลผลิตไปใช้งาน นำไปเป็นวัสดุเพาะเมล็ดผักต่างๆ นำไปผสมดินปลูกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารของพืชก็ได้ค่ะ นำไปโรยใส่สนามหญ้าเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน นำไปจำหน่ายได้ด้วยค่ะ
มาดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนกันนะคะ เราทำยังไงบ้างคะป้าอ้อย เราใช้อะไรบ้าง
เอาดินเอาใบไม้ผุๆมาลงก่อน
ไม้ผุๆเนาะหนึ่งส่วนแล้วก็เอาอันนี้
อ่า เอาขี้วัว
ขี้วัวอีกหนึ่งส่วนเนาะเทลงไป โอ้มีกลิ่นนิดนึง แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้ไอ้
ขุยมะพร้าว
มะพร้าวป่น
ร่อนแล้วเนาะหนึ่งส่วน ทั้งหมดเราก็เอามารวมกันคลุกกันคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใช่ไหมคะ ก็ให้มีความชื้นอยู่ที่ 80% นะคะ เพื่อที่ไส้เดือนมันจะอยู่ได้ ก็จะออกมาเป็นหน้าตา สีน้ำตาลเข้มนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปล่อยไส้เดือนลงไปในกระบะเลี้ยงนะคะ เราก็วางโปะลงไปเลยค่ะ แล้วนอกจากเราจะเลี้ยงในกระบะแล้วเนี่ย เรายังสามารถเลี้ยงที่ ถังเพื่อเปิดก๊อกเอาฉี่ของมันได้ โดยการใช้เขาเรียกว่าที่อยู่ของไส้เดือนเนี่ยเอาไปใส่ที่ถังค่ะ
รวมกัน
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยให้มันเสมอกัน คราวนี้เราก็ปล่อยไส้เดือนลงไปค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะโป๊ะเหมือนเดิม อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารของไส้เดือน เมื่อกี้เราได้ทำที่อยู่อาศัยแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะมาให้อาหารวิธีการให้อาหารคือในแต่ละวันที่เราเก็บเศษอาหารมาจากโรงอาหาร เราก็จะให้อาหารไส้เดือนโดยการ ให้ทีละจุดนะคะ ก็คือ เราก็จะเขาเรียกฝังเป็นจุดๆไปอะค่ะ แล้วก็หาที่อยู่ให้กับขยะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่นิดๆหน่อยๆทีละจุดทีละหลุมแล้วก็กบลงไปแล้วเราก็หาจุดใหม่ นะคะแล้วเราก็เอา ลงไปฝังกบเป็นจุด ค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันที่มีอาหารเราก็นำมาใส่เป็นจุดๆวนไปนะคะ พอไส้เดือนเขากินไปเรื่อยๆก็จะมีขี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเพราะว่าเนื่องจากไส้เดือนมันกินอาหารข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาขี้ข้างบนขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นการทำปุ๋ยหมัก กำจัดเศษซากอาหารนะคะก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีตั้งแต่ใบไม้นะคะแล้วก็ ถังตัวนี้ที่จะใส่เศษอาหารแล้วก็ที่สำคัญก็คือ น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะจากชุมชนของเราแล้วก็มีน้ำซาวข้าวเพื่อช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ แล้วก็มีเศษอาหารนะคะทั้งหมดนี้เราก็จะเอาไปใส่ในตะข่ายสีเขียวอันนี้ด้วยกันนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องทำการกลบดินข้างล่างนะคะเพื่อที่ไม่ต้องให้มีอะไรเล็ดลอดเข้าไป หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบไม้ขั้นแรกนะคะใส่ใบไม้ แล้วก็ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ1 ซี 3 ซีซีต่อลิตร ค่ะ เอาไปราดให้ทั่วๆค่ะ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับใบไม้แล้วก็ดินนะคะ หลังจากที่เราได้ทำถังใส่ไว้ตรงกลางเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราก็สามารถใส่อาหารได้ทุกวันนะคะลงไปข้างในแล้วก็ปิดฝาทุกครั้งที่ใส่เสร็จจากนั้นเราก็ถ้าเกือบจะเต็มเราก็ทำการปิดหลุมของมันเอาถังออกปิดหลุมก็ออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ความชื้นของมันทุกวันนะคะโดย
นี่เราก็ได้ขี้ไส้เดือน เป็นหน้าตาแบบเนี้ย เราไปใส่ผัก นี่เราก็เอาขี้ไส้เดือนมาใส่ตามผัก แบบนี้